สวัสดีค่ะสวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 20เนาะ20พอดีเขาตัดหญ้าเลยต้องให้เขาหยุด ตัดหญ้าบ้านคุณพ่อคุณแม่ แต่เช้า เรียกก็ไม่ได้ยิน ต้องให้คนเข้าไปพูดว่าจะอัดวีโอเพราะมันจะ10 โมงแล้วนะคะเหนื่อยแล้วจะนอนแล้วเตรียมตั้งแต่7 โมงเช้า ไปจะได้อัด9 โมงฝ่า ธรรมะอรุณนะคะวันนี้เช้าวันนี้นะคะ ฟ้าปิด แล้วก็ อากาศ เมื่อคืน19 องศานะคะบ้านสุ หนาวมากตี 4 ตี 5แล้วก็ เช้าก็20 21 22นะคะหนาว เช้าก็ใส่เสื้อคลุมไปตัวหนึ่งตอนนี้จะอัดก็นะวันส้มนะคะวันนี้วันส้ม วันศุกร์มา สดใส สีส้ม ก็ เดินลงไปเองนะคะไปเด็ดดอกไม้เอง ว่าลูกก็เด็ดไม่ค่อยเป็นว่าต้องเด็ดเก่งยังไงนะคะยังโชคดีที่ มีพุทธตัวนี้บานทุกวัน วันนี้ก็ใส่สีส้มนะคะใส่ให้ เพื่อนๆญาติธรรมกัลยาณมิตรเห็นความสดใสนะคะ ถามว่าเหนื่อยมันก็ยังเหนื่อยนะคะ เวลาพูดเหนื่อยนะคะ เวลาพูดก็จะเหนื่อยแล้วก็ เมื่อคืนก็ อย่า เขาเรียกยาภูมิใช่ไหมคะ กดภูมิยากดภูมิ3 เม็ดมันจะแรง เพราะมันสะสม เซลลูลอยด์เพื่อไม่ให้เราปวดด้วย ก็กินทีทานที3 ครั้งใช่ไหมคะเช้ากลางวันเย็น ก็นอน ทำให้คุณสุบางคืนนอนไม่หลับเพราะว่ามัน กดทับเส้นประสาทเรา ที่ยังเพลียอยากนอนนะคะแล้วตัดไหมก็น่าจะ ปี23 24เลยไง ประมาณนี้นะคะ23 3 24ใส่สีสดใสก็คนป่วยก็ดูสดใสนะคะถ้าแต่งหน้านิดหนึ่งก็น่าจะโอเคนะคะก็ วันนี้คุณสุอาจจะคุย3 คลิปเพราะว่าคุณสุจะมาพูดเรื่องผ้าถุงลายเต่าแล้วก็ผ้าถุงลายไทยนะคะช่วงคุณสุป่วยก็ไม่ได้ขายเลยนะคะก็กองเป็นตั้งๆมันก็ต้นทุน <laughs> ก่อนต้นทุนกำไรคือไม่มีเลยนะคะเงินหลายหมื่นก็จม วันนี้คุณสุจะพูดถึงเสื้อแขนกุดด้วยนะคะ เสื้อแขนกุดก็คือเสื้อที่เอามาถักนะคะ เป็นผ้าเดียวกันนะคะฝ้ายผสมลินินนะคะ ที่คุณสุขายประจำอยู่แล้วนะ ที่ขายให้เพื่อนถักด้วยกันว่า เอาไปถักนี่เป็นเสื้อคุณสุนะคะ คุณสุก็ใส่บ่อยนะคะ สีเปลือกไม้นะคะ ผ้าถุงตัวนี้นะคะ เป็นลายไทย แล้วก็ลายเต่าเล็กเดี๋ยวคุณสุจะ พูดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า มันเป็นคลิปแรกก็จะ จับประเด็น ตรงขายเลยมันก็ไม่เหมาะ คือก็คุยกันแบบ คนชอบตัดกับคุณสุโอเคคุณสุก่อน ก็คุยคลิปแรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิป2คลิป3คุณสุก็จะขายผ้าถุงกับเสื้อนะคะ ว่าคุณสุมีผ้าถุงอะไรแล้วก็ เสื้อของคุณสุ ที่เป็นเสื้อผ้าฝ้าย เสื้อผ้าฝ้ายที่คุณสุมาโลนะคะ อันนี้คือของคุณสุนะคะ คุณสุมีทุกสีนะคะ อีกสีโอนตินพอดีพี่เขายืมมาเป็นตัวอย่าง เห็นไหมคะ คุณสุยังชอบเลยเมื่อเช้าก็ใส่นะคะ แต่คุณสุใส่สีน้ำตาลโอวัลตินนะคะ คุณสุมีสีเขียวเห็นไหมคะ ที่คุณสุลด180 บาท ถ้าเพื่อนไม่ซื้อจะเสียใจนะคะ เพราะว่าคุณสุขาย280 250ใช่ไหมคะแล้วคุณสุก็มีสีม่วง ตอนนี้คุณสุจะให้ดูว่าคุณสุเหลือกี่สีอะไรเงี้ย สีแดงนี่ออกมาสวยมากนะคะ นี่ของคุณสุเองนะคะ คุณสุมีทั้งหมดเกือบ10 ตัว3สีกะปิที่คุณสุใส่ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ สีชมพู ใส่บาตร นะคะ แล้วก็ สีโอ้ลูกที่จริงลูกมาหยิบให้แม่ก็ได้นะ ลืมใช้ลูกใช้ตัวเองละชิ้น <laughs> ใช้ตัวเองละชิ้นนะคะ อันนี้คุณสุสีน้ำเงินเห็นไหมคะนะคะ แล้วก็สีฟ้า นะคะ เห็นไหมคุณสุก็ครบ เอาไปจิบคุณสุก็ครบนะคะ ที่จริงคุณสุมี1 2 5 5ใช่ไหมคะ5 6 7 8คุณสุมีทั้งหมด8 ตัว แต่ได้ไซส์คุณสุมันหมดไง36กับ38คุณสุขายเลย ตอนนี้คุณสุจะให้ดูว่าณวันนี้ณตอนนี้180 บาทที่คุณสุลดเนี่ยเหลือกี่ตัวนะคะ แบบที่ของสุมีนะคะ ทั้งหมด สุมี10 ตัวคุณสุชอบใส่ เช้าก็ใส่สีน้ำตาล มันก็อุ่นใส่หน้าหนาวนี่โอ้โห นะ ซื้อไปไว้นะคะ ถึงไม่ใช่ไซส์เราก็ซื้อไว้เพราะว่า หาไม่ได้แล้วผ้าตัวนี้นะคะเขาไม่ตัดเลยอ่ะคือเขาไม่เย็บนะคะคุณสุเลยต้องเอามา คุณสุจะให้ดูว่าคุณสุเหลือกี่สี นะคะ คือจะขายวันนี้ก็หมดเลยนะคะ เพราะเหลือแค่นี้จริงๆนะคะ คุณสุพูด3 วันติดกันเพราะว่าขายไปเรื่อยๆที่จริงเราซื้อไปไว้แล้วก็ให้ญาติให้อะไรก็เหมาะนะคะ เพราะว่ามันใส่ได้ทุกเทศกาลนะคะ วันนี้พูดสีส้มเนาะ <laughs> ก็ส้มเหลือตัวหนึ่งนะคะ ไซส์44นะคะ ใครจะรับนะคะ180 บาทนะคะ ถ้าส่ง20ถ้าตัวเดียวนะคะ ถ้าสองตัวคุณสุจะส่งฟรีให้นะคะ แล้วก็ เขียวมันสวยอ่ะ มันออกเขียว ที่มานะคะเขียวซอฟๆสำหรับผู้สูงวัยนะคะ เบอร์40นะคะหนึ่ง เบอร์40มี2ตัว ใครจะรับทั้ง2ตัวนะคะ2ตัวก็ส่งฟรีนะคะ นี่นะเสียดายมากสีดำ42คุณสุใส่ไม่ได้เฉย งั้นคุณสุเอานะคะ แต่คุณสุใส่ไม่ได้คุณสุต้องใส่36 38นะคะ42เหลือตัวหนึ่งนะคะ สีดำ แล้วก็สีม่วงยังอุตส่าห์เหลือ38นะคะ38เดี๋ยวคุณสุดูคุณสุอาจจะเอา ถ้ามันตัวเล็กเพราะคุณสุมีแล้วตัวหนึ่งแต่คุณสุ เสียดาย นะคะ แล้วก็40ตัวหนึ่งนะคะ40จะได้สีฟ้า ฟ้าตัวนี้คือฟ้าน้ำทะเลนะคะ ไม่ใช่ฟ้านะฟ้าน้ำทะเลไซส์44 1ตัวนะคะ และไซส์40 1ตัวนะคะ แล้วก็ไซส์40อ๋อไซส์40มี2ตัวนะคะ โอเค ใครทันก็โน้ตไว้นะคะถ้าจะได้ซื้อ สีขาว เหลือ2ตัวนะคะ ไซส์46ไซส์46ทั้ง2ตัวนะคะ ซื้อไปฝากญาติญาติ อันนี้38ก็คือสีม่วงคุณตัวอาจจะเอาอีกตัวหนึ่งนะคะ แยกออกมาไว้เลยนะคะ แล้วก็ ไซส์44ฟ้าน้ำทะเล อีกตัวนะคะแปลว่า44มี2ตัวฟ้าน้ำทะเลนะคะ แล้วก็48ฟ้านม2ตัวนะคะ โอเคเหลือแค่นี้นะคะ ใครจะเอา180 บาท180 บาทค่าส่ง20ตัวเดียวนะคะ ถ้า2ตัวส่งฟรีนะคะ4ตัว5ตัวก็ไม่ว่ากันค่าส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้คุณสุ ดูว่าโอเคมันตัวเล็กไหมคุณสุก็จะเอาไว้นะคะ เพราะว่าคุณสุเสียดายขาย180คือเสียดายมากเลยนะคะ นะคะ ตัวคุณสุจะเอาม่วง2ตัวเลย มีแล้วตัวหนึ่งแต่คุณสุจะถักอีกลายหนึ่งโอเคเดี๋ยวอันนี้ของคุณสุแล้วกัน38เพราะว่าเมื่อวานนี้ เดี๋ยวตัวเดียวถ้าเหลือหลายตัวก็จะเอาของตัวเองแหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นของคุณสุแล้วกัน ไว้ของแม่สองเสียงไว้ถักแล้วแม่ถักเอง <laughs> ถักเริ่มถักได้นะคะ แต่ตอนนี้อัปเดตก็คือ เส้นเอ็นมันยังไม่แข็งแรงหมายว่า แรงจับมันยังไม่มี หมายว่ามันยัง ถักได้แต่มันจะถักรวมๆคือมันจะไม่เหมือนฝีมือที่ก่อนเราจะป่วยนะคะเพราะว่าคุณสุป่วยคุณสุจะถักแน่นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวค่อยพูดจะถักแน่นๆพอเราป่วยแล้ว ข้อมือเรายังไม่มีความแรง พอเรามาถักงานออกมาเลย เห็นผลงานตัวเองแล้วหลวมๆคุณสุจะโชว์ผลงานนะคะคุณสุจะขายเสื้อแขนกุดนะคะเสื้อแขนกุดก็คือที่คุณสุสั่งมาให้เพื่อนไปถักนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นไซส์ S นะคะไซส์ S สีแดง นะคะไซส์ S สีแดงก็คือ
แต่ไม่ถึง
ไม่ปฏิเสธมีคนโทรมาไซส์ S สีแดงก็คือ อกคุณสุนะคะ36 35 36คุณสุก็ตอนนี้คุณสุบอกว่าอันนี้ไซส์ M นะคะไซส์ M อันนี้ก็คือของคุณสุถักไว้นะคะ อันนี้คือคุณสุถักเมื่อวานตอนนี้ถักแล้วจะได้รื้อทั้งหมด <laughs> นางสารคนป่วย ก็จะได้รื้อทั้งหมดเลยนะคะทั้งแขนเพราะอะไร กะไม่ถูกทำลายช่อชมพูปรากฏว่ามันตัวใหญ่อีกแขนใหญ่คุณสุกัดไว้เฉยนะคะเอาปะ ถ้าคน ตัวเล็กและแขนใหญ่แต่คุณสุเป็นคนตัวเล็กและแขนเล็กนะคะ คุณสุก็เลยต้อง คุณสุ กะดอกไม่ได้กะดอก คือโซโล่เลย นะคะแขนก็จะฟางออกมาเห็นไหมคะแต่ถ้าคนแขนใหญ่ก็ใส่ได้ ตอนนี้คุณสุทำแขนย้วยเห็นไหมคะ แขนย้วยถ้าคุณสุลดแต้มลงมาเหลือ8 ดอก 7 ดอกก็จะพอดีนะคะเดี๋ยวคุณสุก็เหลือแต่คุณสุก็ วันนี้ทำฝั่งนี้ให้มันพอดีแล้วกันนะคะ แล้วคุณสุก็เจ็บชายเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝีมือคนป่วย อันนี้ทำเมื่อคืนค่ะ ทำเมื่อคืน กัดกัดแล้วไปเก็บไว้ตรงนู้น ทำเมื่อคืน อันนี้ทำเมื่อคืนค่ะ ลายดอกปีบ แต่อันนี้คุณสุทำ เมื่อเช้า โอ้ นะคะหนูปรับบีโอให้หน่อยตัดได้หน่อย เดี๋ยวคลิปต่อคลิปสองแล้วกันนะเราคุยเรื่องเสื้อกัน